สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะฮะ วันนี้กลับมาเจอกับโอ๊ตนะฮะ หลังจากเมื่อวานร่วมสนุกกันนะฮะในการแจกรางวัลกับ AEY กันไปนะฮะ ก็จบไปแล้วนะฮะ กับรางวัลดีๆ แล้วก็กิจกรรมดีๆที่ AEY มีให้นะครับ วันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะบอกเลยนะฮะว่าคอนเซปต์วันนี้เป็นอะไรที่หนักแน่นนะครับ เป็นอะไรที่หวานละมุนกันเลยทีเดียวนะฮะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้กับเจ้า Ford Mustang สองจุดสาม รุ่น High Performance มาในคอนเซปต์ม้าป่าสายหวานนะครับอ่านี่ฮะวันนี้นะฮะก็เป็นรถอีกหนึ่งคันนะครับในโครงการ Win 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 นะครับที่พี่เอ๋เปิดโครงการต้อนรับนะฮะกับทั้งลูกค้าของเราเองในการที่จะมาฝากขายนะฮะหรือว่าเชิญเข้ามานะฮะก็เป็นรถที่อยู่ในโครงการช่วงฤดูกาลนี้นะครับคันนี้มีดีอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะฮะคันนี้นะฮะสภาพเนี่ยต้องบอกเลยว่าเทียบเท่ารถป้ายแดงกันเลยทีเดียวนะฮะรถออกไปแค่ สาม เดือนเท่านั้นนะครับยังไม่จดทะเบียนวิ่งไปเพียงแค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นเอง และคันนี้ยังมีเงื่อนไขนะครับที่ดีๆมาฝากกันด้วยนะครับนั่นก็คือเงื่อนไขเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อได้นะฮะไม่เสียแวตเพิ่มและก็ได้ดอกเบี้ยรถป้ายแดงด้วย ดังนั้นใครที่กำลังมองหารถ Ford Mustang สองจุดสาม High Performance นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ ที่สภาพใกล้เคียงรถป้ายแดงมากที่สุดนะฮะอยู่กันให้จบไลฟ์นะครับกับคันนี้เอาละอันดับแรกเลยนะครับสิ่งที่จะแนะนำกันก่อนนะครับในการเลือกหา Ford Mustang ตัว สองจุดสาม นะครับสิ่งแรกเลยเราต้องรู้ก่อนว่าคันที่จะซื้อนะฮะ เป็นรุ่นอะไรคันนี้มาด้วยชื่อรุ่น สองจุดสาม High Performance ดูอย่างไรนะครับ อันดับแรกเดินมาที่แก้มของตัวรถเลยนะครับ นี่นะฮะ มันจะมีโลโก้นะครับ สองจุดสาม แอล High Performance นะครับ ตัวนี้เป็นตัวบ่งบอกอะไรนะครับ อันดับแรกเลยคือเป็นตัวที่บ่งบอกเรื่องของสเปคของแรงม้าของเครื่องยนต์นะครับ ปกติแล้ว สองจุดสาม แอล เนี่ยที่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ เทอร์โบ สองพันสามร้อย ซีซี นะครับ แต่ถ้าไม่ใช่เป็นรุ่น High Performance แรงม้าเขาจะรีดกันมาอยู่แค่ สามร้อย แรงม้า แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่น High Performance จะมีการอัปเกรดแรงม้านะครับจากโรงงานนะครับ คันนี้เป็นตัวที่ประกอบที่ออสเตรเลียเป็นออสเตรเลียสเปคนะครับ ก็จะมีแรงม้าที่ผ่านการ test ทดสอบที่ออสเตรเลียมาแล้วอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ แรงม้า อันนี้คือความต่างนะครับ อันดับแรก ส่วนอันที่สองเลยในรุ่นของ High Performance นะครับ ดูที่กระจังหน้านะครับ โลโก้ม้านะครับ ในตัว High Performance โลโก้ม้าจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ จะแตกต่างจากรถพวกโฉมปี สองพันสิบ สิบแปด สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ที่โลโก้ม้าเขาอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้คือกระจังหน้าก็เห็นเลย และก็ตัวสปอยเลอร์ลิ้นด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ออกเป็นเขาเรียกว่ากันสะเก็ดหินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงหน้าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้ wrap สติกเกอร์คันนี้คือ wrap สติกเกอร์สีชมพูมานะฮะ ไม่ใช่สีชมพูโรงงานนะครับ สีเดิมของตัวรถเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ในตัว High Performance เนี่ยจริงๆแล้วคาดสติกเกอร์ตรงกลางฝากระโปรงเนี่ยจะเป็นสีเทามาจากโรงงานนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบสีชมพูสามารถที่จะลอกสติกเกอร์ออกและใช้เป็นสีแดง original ของตัวรถก็ได้นะครับ เอาละอันดับที่สองนะครับ มาดูที่ล้อนะครับ ในเจ้ารุ่น High Performance จะได้ล้อนะครับเป็น สิบเก้า นิ้วนี่ สิบเก้า นิ้วนะฮะมาด้วยล้อลายนี้นะครับ มันจะไม่ใช่เป็นล้อลาย จี ที เหมือนที่เราเคยเห็นอยู่นะครับนี่ฮะจะเป็นล้อลายนี้มาเลยนะครับ และก็ปกติแล้วนะครับ ถ้าเป็น High Performance เนี่ยกระจกมองข้างจะเป็นสีเทานะครับ รับกับสปอยเลอร์หลังสีเทาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ในคันนี้เขา wrap เป็นสีเดียวกับตัวรถมา ถ้าเราลอกออกปุ๊บก็คือเป็นสีเทาเลยนะครับเอาละฮะนี่คือรายละเอียดอ่ะเรามาดูด้านหลังกันด้วยนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะ ม้านะฮะตัวม้าเนี่ยก็จะมีโลโก้ครับ มีสีแดงสีขาวสีน้ำเงิน แบบนี้คาดอยู่ตรงกลางนะครับ ก็เป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นตัวโฉมของตัว High Performance นะครับ ส่วนปลายท่อนะฮะออกด้านละสองท่อนะครับนี่ฮะท่อจริงนะไม่ใช่ท่อหลอกนะครับนะฮะแล้วก็ด้านนี้นะครับอ่าเอาละครับมาเรามาดูกันต่อนะ ในคันนี้นะครับ อ่าเห็นไหมนี่ฮะสีสี original ของตัวรถจะเป็นสีแดงนะครับ ตัวรถมีการ wrap สติกเกอร์เป็นสีชมพูมานะครับ แล้วก็เบาะของคันนี้เป็นเบาะ Recaro จากโรงงานนะครับ คันนี้จะได้เบาะ Recaro จากโรงงาน ถือว่า ตรงนี้เป็นมูลค่าที่คุ้มมากที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าไปหาซื้อเองเนี่ยมันก็อาจจะไม่ตรงรุ่นนะครับ และก็อีกสิ่งหนึ่งเลย เดี๋ยวอ้นให้ไปดูนะครับ เราเรียกกันว่าออปชันตัวช่วงล่างไฟฟ้านะฮะ ขออนุญาตเข้ารถนิดนึง อ่ะ นะ push start อยู่นี้ ครับผม เห็นไหมเรือนไมล์ก็จะขึ้นมาเป็นดิจิตอลแบบนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้คือมาตรวัดต่างๆนะฮะ ส่วนตัวนี้เราก็จะสามารถดู นี่ show status เห็นไหมตรงเนี้ยเป็นรูปช่วงล่าง นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่ารถคันนี้ได้ช่วงล่าง Magnaline หรือเปล่านะครับ ช่วงล่าง Magnaline ดียังไงก็คือเวลาที่เราปรับโหมดในการขับนะครับ มันจะรวดเร็วในการปรับค่าค่า K ค่าหนึบค่านุ่มต่างๆนะครับ ให้เหมาะสมกับโหมดการขับอย่างรวดเร็ว Magnaline ก็คือมันจะมีแม่เหล็กนะฮะฝังอยู่ในตัวกระบอกโช้ค เวลาปรับโหมดปุ๊บเนี่ยการปรับเปลี่ยนค่า K ของตัวโช้คเนี่ยมันจะทำได้ดีกว่าโช้คไฟฟ้าทั่วไปนะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของตัวระบบนี้ที่มาจากโรงงานนะครับ เอาเป็นว่าในออปชันช่วงล่างไฟฟ้ากับเบาะ Recaro สองออปชันนี้ถ้าเราซื้อรถป้ายแดงจะต้องเพิ่มเงินเพิ่มเงินกันนะครับ อยู่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ดังนั้นใครได้คันนี้ไปคือถือว่าคุ้ม เพราะว่าได้ออปชันนี้ไปด้วยนะครับ เครื่องเสียงนะครับ จะเป็นเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นะครับ เป็น surround นะครับนี่ฮะจะมีตัว center ลำโพงตรงนี้ แล้วก็มี subwoofer box อยู่ที่ฝากระโปรงหลังด้วยนะครับ หน้าจอรองรับ Apple CarPlay เรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้เป็นตัวปรับโหมดนะครับ แต่ก่อนจะปรับโหมดให้ดู นี่อยู่ที่เลขไมล์นี่ที่อ้นแจ้งมาแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสาม กิโลนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยมาก รถคันนี้ออกที่ เอ อี วาย ของเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่อง warranty ของตัวรถยังคงอยู่นะครับ ประวัติชัดเจนมากนะครับ เอาละอ้นปรับโหมดให้ดูนะ นี่ฮะ ตรงนี้เป็น normal mode นะ ปรับปุ๊บ ตรงนี้ขึ้น my mode นะครับ หน้าตายังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ปรับอีกทีหนึ่งขึ้น เป็น Sport Plus อ่า นี่ฮะ Sport Plus เรือนไมล์ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาที่เราเร่ง อ่าเห็นไหม แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับขึ้น Race Track Race Track ก็คือจะเป็น ในสนามนะครับดังนั้นเวลารถลงสนามเนี่ย ก็จะ ดูเรื่องของวัดรอบเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็อีกโหมดหนึ่งคือ Drag นะฮะ Drag Drag ก็จะเป็นวัดรอบขึ้นมาแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้ววนกลับไปก็จะเป็น Wet Mode ซึ่งเหมาะกับตอนนี้ หน้าฝนนะครับ ตรงไหนที่พื้นถนนลื่นเราก็เลือก Wet Mode ได้เลยนะครับตรงนี้ อ่านะฮะแล้วก็วนกลับไปที่ normal เหมือนเดิม แล้วเวลาเราเข้าบ้านสมมุติว่าบางคนบอกว่าผมอยู่ในหมู่บ้านครับ นะแล้ว มันต้องการเสียงเงียบสตาร์ทข้างบ้านกลัวข้างบ้านหนวกหูก็เข้า Quiet Mode นะครับ ปึ๊บเห็นไหมเบาเลย เบาเลยนะ อ่าอันนี้ normal นะ นี่ sport เสียงเสียงต่างเลยนะ เนี่ย quiet เงียบเลยนะครับ ตรงนี้รายละเอียดนะครับเอาละฮะ ก็ถือว่า คันนี้ สดทั้ง ออปชั่นรถสดทั้งเรื่องของสภาพรถนะครับแล้วก็นี่ฮะม้าม้าม้าจะมี ม้าด้านข้างอยู่นี่เห็นไหม ม้าอยู่ที่มือโยนม้าลงพื้นนะนะฮะ ก็จะมีตัว wel welcome light ด้วยที่เป็นรูปม้าป่านะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ของเงื่อนไขการเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อหรือถ้าใคร ไม่อยากผ่อนนะครับอยากซื้อสดนะครับคันนี้เราสนนราคาเพียงแค่หนึ่ง สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาทนะครับดังนั้นเนี่ยประหยัดจากการที่ไปออกรถป้ายแดงเนี่ยร่วมเกือบล้านบาทนะครับอันนี้คือประหยัดมากๆคุ้มมากๆนะครับและถ้าไม่ชอบสีชมพูก็ ลอกสติกเกอร์ออกเป็นสีแดง original ของตัวรถนะครับแล้วก็เงื่อนไขที่สองคือเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อนะครับขายดาวนะฮะเปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อใช้เงินดาวอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็เปลี่ยนสัญญาผ่อนต่อแค่เดือนละ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับอีกห้าสิบห้างวดเท่านั้นเองนะฮะก็ใครสนใจนะฮะรีบทักทายเข้ามานะฮะกับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 นะฮะฮอตไลน์ at AEY Auto นะฮะตรงนี้รายละเอียดดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปตอบแชทกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้มีการรีเซ็ต อ่าเมื่อกี้มีการรีเซ็ตไปแล้วนะครับอ่ะมาตอบแฟนเพจกันนิดนึงนะฮะมีใครเข้ามากันบ้าง นะฮะ สวัสดีนะฮะใครเข้ามาทักทายนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับเดี๋ยว จะ ให้ทางแอดมินนะครับติดต่อเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ รถสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะฮะแล้วก็ใครที่สนใจนะครับจะเข้าร่วมโครงการ ฝากขายนะฮะกับ AEY Auto Import ก็ทักกันเข้ามาได้เลย นะครับเอาละฮะ วันนี้ก็มาแบบกระชับนะครับสั้นๆนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากงานที่จะใกล้มาถึงกันแล้วนะฮะกับงาน AEY Motor Show ที่เราจะไปจัดกันที่เซ็นทรัล นครปฐมนะฮะก็ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะฮะ ใครอยู่ใกล้ๆละแวกนั้นก็เดี๋ยวเจอกันนะฮะในงานนะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีฮะเราเจอกันกับ AEY Auto Import บ๊ายบาย